สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศกฎกตรว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการแต่งตั้งยศพ.ศ. 2567 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 23 วงเล็บ 2 มาตรา 56 วรรค 1 และมาตรา 57 วรรค 1 แห่งพรบตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2565 และมติกตร ในการประชุมครั้งที่ 2 ปี 2567 เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2567 จึงออกกฎกตรไว้ โดยให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป การแต่งตั้งยศสูงขึ้นต้องมีองค์ประกอบดำรงตำแหน่งซึ่งมีระดับเงินเดือนของชั้นยศที่จะแต่งตั้งได้ มีจำนวนปีที่รับราชการตามที่กำหนดไว้ในกฎกตร รับเงินเดือนไม่ต่ำกว่าขั้นต่ำสุดของยศที่จะแต่งตั้ง หลักเกณฑ์การนับจำนวนปีที่รับราชการให้นับเต็มปี เว้นแต่การแต่งตั้งยศสูงขึ้นเป็นร้อยตำรวจโทหรือ10ตำรวจโทแล้วแต่กรณี เศษของปีไม่น้อยกว่า8เดือนให้นับเป็น1ปี เศษของเดือนให้นับเป็น1เดือน การนับจำนวนปีที่รับราชการถ้าต้องนับรวมกันหลายช่วงเวลาให้นับ12เดือนเป็น1ปีและ30วันเป็น1เดือน ผู้ลาติดตามคู่สมรสซึ่งปฏิบัติราชการณต่างประเทศโดยไม่ได้รับเงินเดือนไม่ให้นับเวลาระหว่างนั้นเป็นเวลารับราชการตามกฎกตร ผู้ที่ถูกสั่งพักราชการให้ออกจากราชการไว้ก่อน ให้ออกจากราชการหรือถูกลงโทษปลดออกหรือไล่ออกและต่อมามีคำสั่งให้กลับเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ราชการหรือกลับเข้ารับราชการหรือมีห้วงเวลาที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการในกรณีอื่นให้นับเวลารับราชการระหว่างนั้นตามอัตราส่วนของการจ่ายเงินเดือนตามที่กฎหมายว่าด้วยการนั้นกำหนดไว้ ผู้ถูกลงโทษทางวินัยสูงกว่าภาคทัณฑ์หรือถูกศาลพิพากษาลงโทษเว้นแต่คดีความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทและคดีความผิดลหุโทษให้งดนับจำนวนปีที่รับราชการในชั้นยศปัจจุบันมีกำหนด1ปีต่อการถูกลงโทษ1ครั้ง ผู้อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะได้รับการพิจารณาแต่งตั้งยศสูงขึ้นตามที่กำหนดในกฎกตรในเดือนใดให้แต่งตั้งยศตั้งแต่วันที่1ของเดือนถัดไปยกเว้นการแต่งตั้งยศพันตำรวจตรีขึ้นไปให้แต่งตั้งยศตั้งแต่วันที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามกฎกตรนี้ การแต่งตั้งยศสูงขึ้นให้แก่ข้าราชการตำรวจชั้นประทวนให้มีจำนวนปีที่รับราชการผู้ซึ่งได้รับการพิจารณาแต่งตั้งยศสูงขึ้นต้องมีจำนวนปีที่รับราชการอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่กำหนดไว้ การแต่งตั้งยศสูงขึ้นให้แก่ข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรให้มีจำนวนปีที่รับราชการผู้ซึ่งได้รับการพิจารณาแต่งตั้งยศสูงขึ้นต้องมีจำนวนปีที่รับราชการอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่กำหนดไว้ กรณีที่แต่งตั้งยศสูงขึ้นโดยใช้จำนวนปีที่รับราชการร่วมเฉพาะยศตำรวจร้อยตำรวจตรีจนถึงพันตำรวจเอกต้องมีเวลารับราชการในชั้นยศที่ดำรงอยู่ก่อนการพิจารณาแต่งตั้งยศไม่น้อยกว่า2ปี